โตโยต้าวิทเนี่ยบางคนเนี่ยก็ถามว่าแบตเตอรี่วางมุมไหนในรถคันนี้เป็นแบตเตอรี่สองร้อยแปดสิบแอมป์เอาไว้ตรงนี้เป็นกล่องเครื่องมือ เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องลูกค้าบางท่านก็ถามว่าอุณหภูมิหน้าตู้เนี่ยทำความเย็นได้เท่าไหร่แต่ในรถคันนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นรถที่มีคอยเย็นคอยเดียว วันนี้เราจะพามาดูวิธีการเดินสายน้ำยาแอร์ว่าในในระบบ แอร์ขนานเนี่ยเราเดินสายน้ำยาแอร์กันแบบไหนวันนี้เดินสายน้ำยาแอร์ให้ดูอย่างเดียวเลย มาเดี๋ยวเรา เริ่มมาดูตั้งแต่ตำแหน่งที่เราติดตั้งคอมเพรสเซอร์ก่อนเลยเนี่ยลงมาดูข้างล่างเนี่ยวันนี้เราติดตั้งคันนี้เป็นรถโตโยต้าวิท เราติดตั้งคอมเพรสเซอร์คันนี้ก็จะเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์เหมือนกัน อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เดินสายน้ำยาแอร์เดี๋ยวจะพามาดูว่าวิธีการเดินสายน้ำยาแอร์เราเริ่มต้นจากตรงไหนมา ตรงนี้คอมติดเสร็จแล้วนะสายเราจะเริ่มวันนี้เริ่มสายกลางก่อนแต่ว่าอันเนี้ย อันเนี้ยช่างเขาตัดออกไปแล้วจริงๆว่าจะให้ดูก่อนที่เราจะตัดแต่ว่าอันเนี้ยคือสายเดิม ที่รถเขามีอยู่แล้วนะ แบบนี้ เราก็ตัดออกเพื่อที่จะทำสามทางต่อไปหาคอมเพรสเซอร์ ซึ่งที่เป็นคอมไฟฟ้า เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราเสียบให้ดูก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาดูสายกลางทีหลัง มาเดี๋ยวมาดูขั้นแรกเนี่ยเราเราไปหาสายน้ำยาแอร์ที่ให้ตรงกับกับหัวหัวสายอ่ะเพราะว่าสายน้ำยาแอร์เนี่ยมันมีหลายชนิดวันนี้มันเป็นของนิปปอนเราก็พามาดู วันนี้เราก็มาเลือกสามทางแบบนี้ แล้วก็หัว fitting ที่เราจะใช้วันนี้เราเตรียมไว้แล้วไป มา ก็ มาเริ่มจากตรงนี้เลย อย่างนี้นะเดี๋ยวขันก่อน อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆเราเราจะต้องวัดสายแบบนี้เสร็จก่อน เราถึงจะย้ำสายอันนี้ทีหลัง อันนี้อันนี้คือต่อจาก จากคอมแอร์เดิมเนี่ย ไปหาตู้คอยเย็น ใช่ไหมก็จะต่อเหมือนเดิมแต่ว่าเราทำสามทางมาแยกแบบนี้ นี่เลย อันนี้เราวัดก่อน เดี๋ยวพอเราวัดเสร็จแล้วเราค่อยย้ำสายแล้วก็มาประกอบกันอีกทีนึงทำให้ดูก่อนตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ช่างเขาได้ตัดไปแล้ว ที่เหลืออีกจุดนึงที่เป็นสายกลางที่เราจะต้องทำก็คือเส้นนี้ สายน้ำยาแอร์เนี่ยเราจะ ทำสามทางแค่สองเส้นแค่นั้นก็คือสายใหญ่กับสายกลางแบบนี้นะครับ สายใหญ่สายกลางเนี่ยเอาจากคอมแอร์เนี่ยไปเข้า check valve แล้วก็ออกจาก check valve มาเข้าแผงเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะถอดสองเส้นเนี่ยออกเอาไปทำสายก่อน มาเดี๋ยวเรามาทำกันเลย อืม นี่ ท่อ discharge หรือว่าท่อสายกลางเนี่ยตรงตรงคอมแอร์ มันมองไม่เห็นแล้วไม่เป็นไรจากคอมแอร์เดิมของรถเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินจากตรงเนี้ย ไปหา check valve ใช่ไหมแล้วก็ต่อ จาก check valve กลับมาท่อนี้เนี่ยเรากำลังทำท่อกันอยู่ ก่อนที่เราจะเดินสายจริงเนี่ยเราต้องเอาเอาหัว fitting เนี่ยเอามาลองดูก่อน ติดอุปกรณ์อะไรหรือเปล่าหรือว่าใส่แล้วมันเหมาะหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องเอามาลองแบบนี้ก่อน แล้วก็เอาสายมาสวมเพื่อที่จะเอาไปย้ำสายอีกครั้งหนึ่ง โอเคเนี่ย เราก็มาลองแบบนี้ อันเนี้ย สายที่กลับมาจาก check valve ด้านโน้นนะ ใส่หัวสายแล้วก็มาเดินสายแบบนี้เสร็จหมดแล้วแล้วเราก็ต้องทำตำหนิไว้อย่างเงี้ย ทำตำหนิไว้เพราะว่า เราต้องเอาออกมาย้ำหัวด้านนอกแล้วก็ค่อยกลับมาใส่อีกทีนึงเพราะว่าถ้าเราย้ำมาเลยททีเดียวเลยเนี่ยสายมันจะเก็บไม่เรียบร้อยหมายถึงว่ายาวไปหรือว่าสั้นไปตอนนี้เรามาเดินสายแบบนี้ก่อน ตอนนี้เราเดินเสร็จแล้วแล้วก็มาติ๊กไว้ ติ๊กไว้ ทั้งหมดเลยเนี่ยพามาดูตรงนี้ด้วยนี่อันนี้อันนี้เราก็เดินเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยที่ที่เราเดินสักครู่เนี่ยก็มีสายสายเส้นเนี้ย สายใหญ่ใช่ไหมที่เราดูสักครู่เนี่ยเดินไปใส่สามทางตรงโน้นนะฮะแล้วกลับมา อันเนี้ย อันนี้สายกลาง นี่ จากคอมแอร์ไฟฟ้าลูกเนี้ยเราก็เดินมาเส้นนี้เนี่ยจากท้ายเนี่ยแล้วเดินมาเส้นนี้นี่นะดูกันดูให้ละเอียดจากท้ายเส้นนี้ เนี่ย เดินมาเข้า จุดที่หนึ่ง แบบนี้ แล้วไอ้เส้นเนี้ยออกมาจากคอมแอร์ คอมแอร์ที่เนี่ยมาเดี๋ยวมาดูดีกว่าจะได้ไม่งงเนี่ยเดินเส้นที่เราตัดออกสักครู่เนี่ยเนี่ยเส้นนี้ เส้นนี้เดี๋ยวเราขีดเส้นไปด้วยอันนี้ยังไม่ได้ขีดเส้นเลย เนี่ย อันนี้ออกจากคอมเดิมรถ แล้วก็ วนกลับมา มาหาเส้นนี้ เส้นนี้ มาเข้าเส้นนี้ แล้วก็เข้า check valve จุดที่สองแบบนี้แล้วก็ออก จาก check valve อันนี้ ไปเข้าแผง แผงเดิม ตรงเนี้ยที่เราดัดแปลง นอกจากนั้นก็จะเป็นระบบเดิมของรถเลย ซึ่งในคันนี้เราเราติดเนี่ยติดตั้งพัดลม และคอมแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ย้ำสายเพราะว่าคันนี้เราทำ วิธีการเดินสายน้ำยาแอร์ให้ดูเดี๋ยวเราถอดออกแล้วก็ เอาไปย้ำสายกันแล้วค่อยเอามาติดตั้งใหม่อีกรอบนึงแล้วก็เก็บท่อตรงนี้ให้เรียบร้อยป่ะ
ဘူးလဲကိုပြန်ဝင်မလို့လှည့်သွားပြီဗျ။
ตอนนี้เราก็ได้ย้ำเนี่ยย้ำสายเนี่ยเสร็จแล้ว สายทั้งหมดที่ย้ำออกมาก็จะประมาณนี้เนี่ยทั้งหมดที่เราย้ำ ที่เราต้องเดินสายเนี่ยทั้งหมดมีมีมีเยอะ ค่อนข้างเยอะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาประกอบ ประกอบจริงกัน แต่ว่า อันนี้เราจะให้ดูอีกจุดหนึ่งก็คือตรงที่ ก็คือมุมนี้ เดี๋ยวพามาดูมุมนี้ มุมเนี้ย เส้นเนี้ยมันอยู่ข้างในรถซึ่งถอดยากเราไม่ถอดออกมาย้ำนะครับเราก็จะย้ำติด กับตัวรถเลย อุปกรณ์ที่จะย้ำติดกับตัวรถเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือย้ำมืออันนี้การย้ำมือเพราะว่าท่อเส้นนี้เป็นแรงดันต่ำ เป็นท่อ suction ท่อใหญ่ อย่างเงี้ยสามารถย้ำได้มาย้ำเลยจัด นี่ก็ จะออกมาประมาณนี้ โอเคมาเรามาประกอบกันต่อเลย
เขาเลยคุยเหรอ เขาก็เลยบอกว่ามีเสียง
หลังจากที่เราได้ เดินสายน้ำยาแบบนี้เสร็จหมดทุกจุดแล้วเราก็มาแว็กเติมน้ำยาแว็กเติมน้ำยาการแว็กเติมน้ำยาของแอร์ขนานเนี่ยเราก็แว็กและเติมน้ำยาเท่าเดิมกับของรถนะครับหมายถึงแรงดัน pressure ทุกอย่างเท่ากับเดิมของรถเลยเราจะ ทำเราจะติดเครื่องเพื่อเติมน้ำยานะครับเราจะไม่เติมน้ำยาจากคอมไฟฟ้าเพราะว่าคอมไฟฟ้านั้นขนานร่วมกับท่อเดิมอยู่แล้ว เราติดเครื่องเติมน้ำยาแอร์รถเหมือนเดิมเลย ก็หลังจากที่แอร์รถนั้นเย็น แอร์ไฟฟ้าก็เย็นตามด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้เรากำลังแว็กน้ำยากันอยู่ หลังจากที่ประกอบเสร็จแบบนี้แล้วเนี่ยท่อทุกจุดเราได้เดินเสร็จหมดทุกจุดแล้ว นี่นะการยันสายของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า ทุกจุดเนี่ยเราใช้ท่อยางเดินแบบนี้ก็จะลด การเสี่ยง ทำให้โอกาสรั่วซึมนั้นก็ค่อนข้างยากนะครับ ป่ะหลังจากที่เราแวะเติมน้ำยาเสร็จเดี๋ยวเรามาเติมน้ำยากัน หลังจากที่เราประกอบ เสร็จแล้วในการติดตั้งแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมในรถ Toyota Wish เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพามาดูความเรียบร้อยในการเดินสายไฟและเดินจริงๆแล้วในรถคันนี้เราเราตั้งใจให้ดู การ เดินท่อน้ำยาแอร์การเดินสายไฟนั้นไม่ได้ทำให้ดูแต่ว่าตอนนี้เรา ทำเสร็จแล้วไงติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวพามาดูตอนเสร็จในรถนี่มาดูเลย ในรถ Toyota Wish เนี่ย บางคนเนี่ยเขาถามว่าแบตเตอรี่วางมุมไหนในรถคันนี้เป็นแบตเตอรี่สองร้อยแปดสิบแอมป์เหมือนกันแต่ว่าเราเราเอาไว้ตรงเนี่ยกล่องยางอะไรไม่ใช่กล่องยางอะไรตรงเนี้ยเป็นกล่องเครื่องมือ เป็นกล่องเครื่องมือเราก็เอาแบตเตอรี่มาวางไว้ตรงนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่ เนี่ยถ่ายเลยเนี่ยเนี่ยสายเราก็เดินมาตรงนี้ส่วนส่วนฝั่งเนี่ยเป็นตัวชาร์จรถ แบบนี้ เนี่ยวิ่งไปชาร์จไปนะส่วนส่วนเนี่ยมิเตอร์วัดโวลต์ พอเราปิดปิดฝาเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามองไม่เห็นเราก็เลยยกเอาไว้ให้บนนี้ก็มี power outlet สองช่อง ที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ประมาณนี้ แล้วก็ปิดตรงนู้นเลย พอเรายกเบรกเกอร์แบบนี้แล้ว เราก็สามารถเปิดแอร์ได้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันคือคือแบตเตอรี่เนี่ยมีแค่นี้ด้านในเนี่ยเราไม่ทำอะไรเลย ก็คือด้านในเนี่ย มีแค่นี้มีแค่แบตเตอรี่ตรงนี้แหละส่วนแถวแถวเบาะเนี่ยเราไม่ได้ประกอบอะไรก็เดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าแอร์เนี่ยมีติดเฉพาะด้านนอกในห้องเครื่องเท่านั้นในรถคันนี้ค่ะไปไปดูกัน อ่าเราพามาดูด้านหน้าแต่อันเนี้ยเราให้ดูไปทีนึงแล้วเนี่ยสายที่เราติดตั้งเข้าไปก็แบบนี้ คอมแอร์อยู่ด้านข้าง นะแล้วก็เดินสายแบบนี้เดี๋ยวเราพาไปดูในรถกันดีกว่าตรงนี้เราได้ดูไปแล้ว มาเข้ามาในรถ นะ ก็ ด้านในเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเราติดตั้งเฉพาะด้านนอกอย่างเดียวแล้วก็แบตเตอรี่ด้านหลังส่วนรีโมทตัวจอรับรีโมทแอร์วันนี้เราไว้ตรงนี้นี่ตรงนี้น้องเห็นไหมนี่ครับ ก็ หลังจากที่เราดับเครื่องยนต์แล้วนะเราต้องดับเครื่องยนต์นะแอร์ไฟฟ้าถึงเปิดได้แล้วก็เปิดแอร์ไฟฟ้าอย่างนี้เลยเนี่ย อ่า แอร์ไฟฟ้าก็ทำงานแล้วก็ลมเย็นเนี่ยก็จะมาออกช่องเดิมของรถแบบนี้ลมเย็นจะออกช่องเดิมของรถ แต่ว่าในรถโตโยต้าวิทเนี่ยเขามีคอยเย็นข้างหน้าอย่างเดียวด้านหลังไม่มีก็ ก็อาจจะเย็นช้าหน่อยถ้านอนข้างหลัง ในรถโตโยต้าเนี่ยเขาปรับเบาะเรียบได้ไงก็การติดตั้งแอร์ไฟฟ้ามีเท่านี้แหละครับ อย่าลืมสตาร์ทเครื่องแอร์ไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับเวลาเราดับเครื่องเราก็เปิดแอร์ได้อย่างอย่างตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยว เราจะมาวัดอุณหภูมิให้ดูนิดนึง อ่ะ เนี่ยตอนนี้ ตอนนี้เราดับเครื่องแล้วระดับเครื่องยนต์นะลองลองวัดดูว่า อุณหภูมิเนี่ย เขาทำงานได้กี่องศา อันนี้ก็คือการวัดและคาดคะเนนะเพราะว่าการวัดอุณหภูมิแบบเนี้ยอุณหภูมิเขาจะลดได้ดีเพราะว่าเราวัดหน้าตู้ นะ หกจุดห้า หกจุดสี่ ลงไปเรื่อยๆเพราะเราเปิดเปิดโหมดที่แบบ แรงสุด อ่ะเนี่ยเปิดโหมดแรงสุดเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะลูกค้าบางท่านก็ถามว่า อุณหภูมิหน้าตู้เนี่ยทำความเย็นได้เท่าไหร่เนี่ยทำไหมแต่ในรถคันนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นรถที่มีคอยเย็นคอยเดียวคอยเย็นคอยเดียวเนี่ยในหนึ่งคอยจะทำความเย็นได้ดีกว่ารถที่มีคอยเย็นสองคอย เขาก็จะเฉลี่ยกันไปเพราะว่าแรงดันคอมนะเท่าเดิม หมายถึงว่าวัดต่อคอยเนี่ยเขาจะเย็นน้อยกว่าแต่ทำอุณหภูมิได้ดีกว่านะ เนี่ยเนี่ยหก หกจุดสาม หกจุดสองลงไปเรื่อยๆอ่ะแต่ว่า สรุปแล้วว่าหกองศาเนี่ยลงมากกว่านั้นอีกแต่เราเอาแค่นี้แล้วกันว่าหกองศาทำหน้าตู้ได้หกองศานะครับ ในแอร์ไฟฟ้าหรือว่าแอร์ DC เนี่ยเราปรับเดี๋ยวผมตั้งไว้ตรงเนี้ยที่สามองศาเลย